สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะคะว่าวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมีการทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องการบวกลบคูณหารระคนค่ะ ในการทำแบบทดสอบของนักเรียนนะคะ ในครั้งแรกคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบด้วยตนเอง เพื่อที่เราจะได้วัดและประเมินผลตนเองได้ว่ามีความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าการทำแบบทดสอบของนักเรียนเนี่ยเวลาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถดูคะแนน แล้วก็ดูด้วยว่าข้อไหนที่นักเรียนทำถูก ข้อไหนที่นักเรียนทำผิดนะคะ ในส่วนของข้อที่นักเรียนทำผิด นักเรียนอาจจะมีการคิดทบทวนดูนะคะว่าการหาคำตอบที่ถูกต้องของข้อนั้นๆเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ นักเรียนอาจจะทำแบบทดสอบซ้ำอีกครั้งได้ค่ะ ในส่วนวันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องตัวรึแล้วก็ตัวรือค่ะ วิชาคณิตศาสตร์เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะคะ เป็นการหาผลลัพธ์นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาเริ่มที่วิชาภาษาไทยกันก่อนเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวรึแล้วก็ตัวรือค่ะ ก่อนอื่นเลยวันนี้คุณครูมีบทเพลงมาฝากหนึ่งเพลงค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับตัวรึแล้วก็ตัวรือไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
คำไทยนั้นไซที่แปลกไปคือรือรือ เราควรยึดถือออกเสียงรือคือรือสี ส่วนตัวรือมีหลักมากมาย ออกเสียงไปไม่มีแปรปรวน ประพฤติดวงฤดีพฤหัสบดี นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย หากออกเสียงริมีอยู่หลายคำอังกฤษทฤษฎี กฤษดาทั้งคำฤทธี ทุกคำมีเสียงริอย่าลืม นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย คำไทยนั้นไซที่แปลกไปออกเสียงเรอ หากใครใครเจออย่าเพลอให้เรรวน เช่น ดาวฤกษ์ที่อยู่บนฟ้า จำเถิดนะให้ออกเสียงเรอ เมื่อใดเจอต้องคิดดูดีๆนอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มี ฤ รือ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างคำพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากคำแรกคือ พฤกษา ฤดูกาล ฤาษี พฤษภาคม ภาษาอังกฤษ พฤหัสบดี ฤทธิ์ และคำสุดท้ายคือ ดาวฤกษ์ครับ น้องๆลองดูคำเหล่านี้อีกครั้งนะครับ แล้วดูว่ามีอะไรที่เหมือนกัน พฤกษา ฤดูกาล ฤาษี พฤษภาคม ภาษาอังกฤษ พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดี ฤทธิ์ และคำสุดท้ายคือ ดาวฤกษ์ครับ มาดูกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่า สิ่งที่คำข้างต้นมีเหมือนกันก็คือ สระรึ รือ ครับ สระรึยังสามารถอ่านได้อีกสองแบบนะครับ คือ ริกับเรอ ทำให้สระตัวนี้ออกเสียงได้ทั้งรึ ริ เรอ น้องๆลองออกเสียงพร้อมๆกันนะครับ รึ ริ เรอ รึ ริ เรอ มาถึงตรงนี้น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าสระรึจะออกเสียงว่ารึ ริ หรือเรอ ถ้าอยากรู้ ก็ไปดูกันเลย ออกเสียงรึในกรณีที่อยู่หน้าคำหรือตามหลังพยัญชนะ คอควาย นอหนู พอพาน มอม้า หอหีบ เรามาดูตัวอย่างคำที่สระรึออกเสียงรึกันนะครับ รึอยู่หน้าคำ เช่น ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู ฤตามหลังคอควาย เช่น คะฤหัส ออกเสียงว่า คะฤหัส ฤตามหลังนอหนู เช่น ณฤนาถ ออกเสียงว่า ณฤนาถ ฤตามหลังพอพาน เช่น พฤษภาคม ออกเสียงว่า พฤษภาคม ฤตามหลังมอม้า เช่น มฤตยู ออกเสียงว่า มะฤตะยู ฤตามหลังหอหีบ เช่น หฤทัย ออกเสียงว่า หะฤทัย สระฤออกเสียงว่า ริ ในคำต่อไปนี้ เช่น ฤทธิ์ ออกเสียงว่า ฤทธิ์ ทฤษฎี ออกเสียงว่า ทฤษฎี และสระรึออกเสียงว่า เรอ ในคำว่า ฤกษ์ ออกเสียงว่า เลิก ส่วนสระรือ อ่านได้หนึ่งเสียงคือ รือ คนเก่งลองออกเสียงตามนะครับ รือ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีสระรือกันนะครับ ซึ่งคำนั้นได้แก่คำว่าฤาษี ออกเสียงว่า รือสี รู้จักคำที่มีรึรือกันเป็นอย่างดีแล้ว เรามาเล่นเกมและกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ ให้น้องๆเลือกว่าคำต่อไปนี้ออกเสียง รึ ริ หรือเรอ ถ้าตอบผิด 3 ใน 5 ข้อ พลอยตกน้ำ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆจับคู่คำกับคำอ่านให้ถูกต้อง ฤดู ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู ดาวฤกษ์ ออกเสียงว่า ดาวฤกษ์ พฤหัสบดี ออกเสียงว่า พฤหัสบดี หรือ พะฤหัสสบดี ฤาษี ออกเสียงว่า รือสี หฤทัย ออกเสียงว่า หะฤทัย ฤดู ออกเสียงว่า ฤดู ดาวฤกษ์ ออกเสียงว่า ดาวฤกษ์ พฤหัสบดี ออกเสียงว่า พฤหัสบดี หรือ พะฤหัสบดี ฤาษี ออกเสียงว่า รือสี หฤทัย ออกเสียงว่า หฤทัย หมดเวลาแล้วล่ะครับน้องๆ สนุกกันไหมครับ กับคำที่มีรึรือ น้องๆคนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะต่อไปเรามาทบทวนความรู้โดยการทำใบงานกันนะคะเริ่มจากใบงานที่คุณครูถ่ายเอกสารไปให้นะคะหน้าที่ 43 ค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำที่มีรึรือจากคำอ่านให้ถูกต้องนะคะอย่างที่นักเรียนทราบกันแล้วนะคะว่าคำที่มีตัวรึนั้นนะคะจะออกเสียงได้3แบบคือรึริแล้วก็เรอนะคะ ในใบงานหน้านี้นะคะข้อที่1ถึงข้อที่5ค่ะจะเป็นคำที่อ่านออกเสียงรึ ส่วนข้อที่6จะเป็นคำที่อ่านออกเสียงรินะคะข้อที่7จะเป็นคำที่อ่านออกเสียงเรอค่ะ ส่วนข้อที่8เนี่ยเป็นคำที่อ่านออกเสียงรือนะคะ ต่อไปค่ะใบงานหน้า44นะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยเขียนวงกลม ล้อมเลือกหน้าคำที่เติมในช่องว่างแล้วได้ความหมายนะคะอันนี้คุณครู กลัวนักเรียนจะงงนะคะเลยทำเป็นข้อความให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะหลักการคือนักเรียนเห็นตัวเลขไหมคะ นักเรียนดูที่ตัวเลข1นะคะ1เลขไทยอะค่ะ จะมี1ตัวแรกคือโจทย์นะคะ1ตัวที่2อีกบรรทัดหนึ่งก็คือเป็นตัวเลือกของข้อที่1นั่นเอง นะคะอย่างข้อ2ค่ะ ตัวเลือกของข้อ2เนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะคะที่คุณครูได้ทำเป็นตัวหนังสือสีฟ้าไว้ให้นะคะ นักเรียนก็ต้องดูให้ตรงนะคะ คือข้อที่1เลขไทยตัวเลือกก็จะต้องเป็น1เลขไทยด้วยนะคะข้อ2เลขไทยเนี่ยตัวก็คือข้อ2นะคะนักเรียนดูที่ตัวเลขให้มันตรงกันนะคะ ต่อไปหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษาค่ะ หน้าที่ 96 และหน้าที่ 97 ค่ะ หน้า 96 ก็เป็นการระบายสีคำที่เขียนถูกต้องนะคะ ส่วนหน้า 10 ให้นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนฝึกอ่านหน้าที่ 97 ไว้เลยนะคะ หรือนักเรียนจะดูในหนังสือภาษาพาทีนะคะ หน้า 157 ตรงอ่านคล่องร้องเล่นค่ะ เรื่องรักแท้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมอ่านไว้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอตอนนักเรียนอ่านไว้ด้วยนะคะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมอ่านไว้ค่ะ
สำหรับงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ เราจะทำลงในสมุดการบ้านกันค่ะ คำชี้แจงบอกว่าจงเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ นักเรียนก็จะต้องหาคำตอบของแต่ละข้อให้ได้ซะก่อน แล้วก็นำมาเติมลงในช่องว่างที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อค่ะ เริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ โจทย์บอกว่าในวงเล็บ 45 หาร 9 คูณ 4 สังเกตโจทย์ข้อนี้ค่ะ มีเครื่องหมายวงเล็บด้วย มีเครื่องหมายหาร เครื่องหมายคูณ ข้อนี้เราจะต้องทำทั้งการหารแล้วก็การคูณ โดยเราจะต้องหาผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บซะก่อนคือ 45 หาร 9 ค่ะ การหาคำตอบก็คือเราต้องเอาตัวหารก็คือเลข 9 ตรงนี้นะคะ 9 คูณกับจำนวนใดๆแล้วได้เท่ากับ 45 เราก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่ 9 ค่ะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 คูณ 5 ได้ 45 นะคะ นักเรียนใส่เลข 5 ไว้ นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ใส่เลข 5 ไว้เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมว่าผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนอาจจะต้องหากระดาษทดด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้คิดเลขนะคะ แล้วก็นำมาใส่คำตอบได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเป็นการหาผลลัพธ์สุดท้ายของข้อที่ 1 นะคะ ก็คือนำ 5 คูณ 4 เราก็ท่องสูตรคูณค่ะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 ใส่คำตอบคือ 20 ลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ในวงเล็บ 45 คูณ 9 บวก 327 ข้อนี้มีวงเล็บด้วย มีเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายบวกด้วยนะคะ เราก็จะต้องหาผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บซะก่อนนะคะ คือ มาดูค่ะ เราใช้วิธีการตั้งคูณนะคะ 45 คูณ 9 เริ่มคูณจากหลักหน่วยค่ะ 9 คูณ 5 นะคะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 ใส่ 5 ทด 4 ค่ะ ต่อไป 9 คูณ 4 ค่ะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 ทดอีก 4 ค่ะ 36 แล้วก็ 37 38 39 40 40 เราก็ใส่ 0 ทด 4 นะคะ ไม่มีตัวตั้งแล้ว ครูเลยเขียน 4 ด้านล่างเลย คือ 405 เราใส่ 405 ไว้ด้านบนวงเล็บตัวเล็กๆนะคะ คือผลลัพธ์ของในวงเล็บนั่นเอง ต่อไปคือขั้นตอนของการหาผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ 405 บวก 327 เราก็ใช้วิธีการตั้งบวกค่ะ 405 บวก 327 เราเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนค่ะ 5 บวก 7 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 0 บวก 2 ได้ 2 ทดอีก 1 เป็น 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ 4 บวก 3 เป็น 7 ข้อนี้ได้คำตอบคือ 732 นะคะ เราก็จะต้องทำเป็นขั้นตอนนะคะ ได้คำตอบที่อยู่ในวงเล็บนักเรียนก็เขียนคำตอบตัวเล็กๆไว้ด้านบนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมนะคะ มาดูตัวอย่างกันอีกสักหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าในวงเล็บ 26 คูณ 4 ลบในวงเล็บ 15 คูณ 3 การหาคำตอบนะคะ เราก็ต้องหาผลลัพธ์ที่อยู่ในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ วงเล็บแรกนะคะ 26 คูณ 4 เริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ 4 คูณ 6 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ 4 คูณ 2 4 1 4 4 2 8 ทดอีก 2 เป็น 10 ใส่ 0 นะคะ ทด 1 ด้านบนไม่มีตัวตั้งเราดึงลงมาได้เลยนะคะ ได้คำตอบคือ 104 นักเรียนเขียนตัวเล็กๆเอาไว้ด้านบนวงเล็บนะคะ ต่อไปค่ะ หาผลลัพธ์ของวงเล็บที่อยู่ฝั่งขวาคือ 15 คูณ 3 ค่ะ 3 คูณ 5 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 คูณ 1 ได้ 3 ทดอีก 1 เป็น 4 ใส่ 45 ไว้ด้านบนวงเล็บด้วยนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการหาผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ 104 ลบ 45 นั่นเอง เราตั้งลบเลยนะคะ 104 ลบ 45 การลบเริ่มจากหลักหน่วย 4 ลบ 5 ไม่สามารถลบได้เพราะว่าตัวตั้งเนี่ยมันน้อยกว่าตัวลบ เราก็ต้องไปยืมหลักอะไรคะ หลัก 10 อ้าว หลัก 10 เป็น 0 ไม่มีให้ยืมอีก หลัก 10 ก็ต้องไปยืมหลักอะไรมาก่อน ไปยืมหลักร้อย หลักร้อยก็กระจายมาให้ 1 ตัวนี้เหลือ 0 เลย 0 ตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่คะ 10 นะคะ 4 ตัวนี้ก็ไปยืม 10 ใช่ไหม 10 ตัวนี้ก็เหลือ 9 นะคะ 4 ตัวนี้กลายเป็น 14 ค่ะ ต่อไป 14 ลบ 5 เอา 5 ไว้ในใจนับต่อถึง 14 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ได้คำตอบคือ 9 ค่ะ ต่อไปค่ะหลัก 10 9 ลบ 4 เอา 4 ไว้ในใจนับต่อให้ได้ถึง 9 4 แล้วก็ 5 6 7 8 9 ได้คำตอบคือ 5 นะคะ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยไม่มีให้ลบแล้วนะคะ เพราะว่า 1 ตัวนี้กระจายไปให้หลัก 10 แล้วนะคะ ได้คำตอบคือ 59 นักเรียนก็เขียน 59 ลงในช่องว่างเลยนะคะ ค่ะ โจทย์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เดี๋ยวที่เหลือนะคะอีก 7 ข้อให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองนะคะ ส่วนโจทย์คุณครูจะถ่ายรูปแล้วส่งไปในไลน์กลุ่มให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาทดสอบเรื่องการบวกลบคูณหารระคนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ